3,000 คนนะครับโดยเป็นแฟนบอลของทั้งสองทีมฝ่ายละเท่าๆกันนะครับ การแข่งขันในครั้งนี้จบลงโดยการท่าเรือไทยยอมแพ้นะครับแม้ว่าจะเหลือเวลาการแข่งขันอยู่อีก 9 นาทีพร้อมทั้งขอโทษแฟนบอลทั่วประเทศส่วนสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็กำลังเตรียมเรียกประชุมเพื่อพิจารณาโทษทีมการท่าเรือรวมทั้งแฟนบอลด้วยครับ หลังจากเหตุการณ์คลี่คลายนายพิเชษฐ์มั่นคงประธานสโมสรการท่าเรือไทย FC ได้เข้าไปขอโทษนายรวิโรทองผู้บริหารทีมเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดก่อนจะให้สัมภาษณ์ขอโทษแฟนบอลของการท่าเรือ
ยังไงก็ตามวันนี้ผมในนามของการท่าเรือไทย FC ต้องขอโทษทุกท่านนะครับ ผมยังไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกต้องขออภัยทุกคนนะครับโดยเฉพาะทีมเมืองทอง แล้วก็ยินดีด้วยนะครับที่ ผมยอมไปแล้วนะฮะผมยอมไปแล้วว่าการแข่งขันวันนี้ถือว่าสิ้นสุดเมืองทองคือแชมป์ ถ้วยพระราชทานกอปีนี้ครับขอบคุณมาก
ขณะที่สะสมพบประเสริฐโค้ชการท่าเรือก็พูดในทำนองเดียวกันนะครับแต่ว่าก็แสดงความไม่พอใจสตาฟโค้ชทีมเมืองทองที่ตะโกนด่าเขาด้วยคำหยาบทั้งๆที่เขาพยายามจะเข้าไประงับเหตุชุลมุน
จริงๆแล้ว จุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ที่ลูกแรก ผมบอกเลยกรรมการพลาดนักเตะผมพยายามจะเตะบอลออก แล้ว ตัดสินผมเสียลูกฟรีคิกแล้วผมเป็นเหตุที่เสียประตูนั่นคือเหตุการณ์หนึ่งในสนามแต่ว่าส่วนเกมที่โอเคแฟนก่อความวุ่นวายเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะการท่าเรือเองก็อย่างที่รู้ก็คือเราพยายาม control แล้วนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยขนาดนี้มันเอาไม่อยู่อยู่แล้ว ผมเข้าไปพยายามจะขอร้องซึ่งก็ได้ผลระดับหนึ่ง แต่ผมบอกให้เลยโค้ชมารยาทซามของเมืองทอง เพราะว่าผม ผิดหรือเปล่าผมไม่รู้ ทุกวันนี้ผมยังงงอยู่เลยผู้ใหญ่เมืองทองบอกว่ามึงเอาถ้วยไปเลย คิดเอา
เรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมเรียกประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาโทษทั้งกับแฟนบอลและทีมการท่าเรือไทย FC
ถือว่าเหมือนการมีการ walk out แล้วก็มีการ จลาจลอย่างร้ายแรงมีการก่อเกิดมูลเหตุในการจลาจลในการทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็พิจารณานะฮะว่าอาจจะมีโทษแก่ทีม และเลยก็เขาต้องเข้าพิจารณาก่อนนะครับขอไปพิจารณากับคณะกรรมการก่อนครับนะครับ
แล้วมาตรการต่อๆไปหลังจากนี้ล่ะครับ การป้องกันการรักษาความปลอดภัยในทุกๆสนาม
ก็มาตรการในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย นะฮะมันเราบอกไปแล้วแต่ถ้วยกอเนี่ยนะเราก็มีมาตรการในการควบคุมแต่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะฮะเนื่องจากว่า โดดลงมา จากสิ่งที่เป็นสนามที่ป้องกันแล้วอย่างดีที่สุดอย่างสนามศุภชลาศัยเนี่ยเป็นสนามที่ AFC รับรองนะฮะแล้วก็ มี โดดลงมาในการมาสนามเนี่ยจนไม่สามารถที่จะควบคุมได้แม้แต่ทั้งสหเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์อีกอันหนึ่งและเป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆต่อไปครับนะครับ
ตำรวจสรุปเบื้องต้นว่ามีผู้บาดเจ็บประมาณ 2-3 คนครับซึ่งกำลังรอให้ผู้บาดเจ็บรายอื่นมาแจ้งความเพิ่มส่วนการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งการทำลายสิ่งของและทำร้ายร่างกายผู้อื่นตำรวจจะพิจารณาจากภาพถ่ายซึ่งจะขอจากสื่อมวลชนไปตรวจสอบนะครับ ก็มีการตั้งข้อสังเกตจากแฟนบอลจำนวนมากนะครับว่าการแข่งขันฟุตบอลในประเทศไทยมักจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยน้อยรวมทั้งไม่มีมาตรการที่รัดกุมเรื่องการตรวจค้นอาวุธก่อนเข้าสู่สนามของแฟนบอลซึ่งเรื่องลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยอยู่บ่อยครั้ง วันพุธนี้ทีมการท่าเรือไทย FC ก็จะมีกำหนดลงแข่งฟุตบอล AFC ครับที่สุพัชลาไสยเนี่ยครับกับทีม SSB ดานังจากเวียดนามผู้ที่เกี่ยวข้องกำลังหารือกันนะครับว่าจะปล่อยให้แฟนบอลการท่าเรือเข้าไปเชียร์หรือไม่รวมทั้งต้องตรวจสอบว่าสภาพสนามสุพัชลาไสยมีความพร้อมที่จะจัดการแข่งขันในครั้งนี้หรือไม่ด้วยนะครับ กลับมาที่ความคืบหน้าเรื่องปัญหาโรคพิษ